Her pussy a prize. Digging her back
ต่อค่ะพี่พอจะมีช็อกโกแลตแลกไหมครับแลกช็อกโกแลตกันไหม
ช็อกโกแลตเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไรเหรอครับแล้วช็อกโกแลต
ไม่ใช่เลขอะไรคะ
เอาไปทำอะไรครับช็อกโกแลต
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
กิจกรรมวาเลนไทน์อะพี่มันจะออนไลน์ทุกๆ5
อ๋อ
นาทีมันได้ช็อกโกแลตอันหนึ่งอะ
อ๋อต้องไปดูที่ไหนเหรอครับกิจกรรมในเมืองตรงไหนครับ
อ๋อมันมีอยู่ตรงแลนด์มาร์คครับพี่เป็นโต๊ะโต๊ะครับแฟชั่นได้ครับแต่หนูเอารถโลมานะ
พาไปหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับผม
ได้ค่ะ
เยแจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
พี่ชายจะไปดูใช่ไหม
ครับผม รถอะไรครับเนี่ย
อันนี้รถโลครับ500 โล
กี่บาท
เออ ประมาณ1.5 ล้านครับ ในร้านค้า
1.5 ล้านเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
พี่ชายเพิ่งเข้ามาเหรอ
ใช่ครับ
สู้ๆนะครับความเหนื่อยหน่อยหนึ่งนะ
อะไรนะครับ
มันความเหนื่อยนิดนึงนะพี่
เรทดีครับไม่เป็นไร
อะไรนะครับ
อ๋อดีดีครับเป็นกำลังดี
ครับ แต่หนูพาไป
ได้ครับ
มันเอาไว้ตีพวกแฟชั่นนะพี่ แรกแล้วมันจะได้
อ๋อ
ticket ตั๋วแบบ ticket มา
อ๋อได้ฟาร์มมันทั้งวันหรือเปล่าครับเนี่ย
ทั้งวันครับทั้งวัน
ทำงานอะไรครับ
หมายถึงอะไรนะครับ
ทำงานอะไรครับ
ฟาร์มอะเหรอ
ใช่ครับ
หนูฟาร์มทำข้าวขายครับ
มีแบบทำบริษัทไหมครับพวกบัญชีอะไรพวกเนี้ยผมเก่งคณิตไง
อ๋อหนูก็เหมือนกันนะดิพี่
ใช่เหรอครับ
ใช่
อ้าว คู่หูบัญชีหรือเปล่าครับเนี่ย
เออใช่ค่ะพี่น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องถือเครื่องคิดเลขมาด้วยนะ แต่แป๊บนึงนะหนูเก็บรถก่อน
ผมเรียกว่า celebration นะครับผมเครื่องคิดเลขผมอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ผมเรียกว่า calculator ครับ
เอา เดี๋ยวหนูพาไปดูพี่ชายมานี่
ได้ครับได้ครับ
ช็อกโกแลตกันไหมครับ
ครับผม
พี่ชาย
อะไรนะครับ
เปล่าครับหนู มาแล้วอะพี่
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
547 ครับ547
พี่ชายพี่ชาย
ครับผม
พี่ชาย
ครับ
ได้ช็อกโกแลตไหม
ช็อกโกแลตอะไรครับ
ช็อกโกแลตวาเลนไทน์อะพี่ชาย
ผมเพิ่งมาคนนี้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ทำไงครับ
นี่ครับตอนนี้
แลกช็อกโกแลตกันไหม
ได้ครับ
โอเคพี่ชาย ID อะไรครับ
1228
นี่ถ้าสมมติว่าพี่ฟาร์มขึ้นมาจริงๆนี่พี่น่าจะใช้เวลาทั้งวันเลยนะครับ
ทำไมเหรอครับ
ดูพี่ไม่อยากวิ่งอ่ะพี่กลัวเหงื่อตกใช่ไหม
อ้าวนี่แซะผมหรือเปล่าครับ
อ้าวเปล่าครับ ไม่คือหนูเห็นแบบ
มาว่าร้ายผมทำไม
พี่เดินช้าไงหนู อยู่ดีๆคนมาเดินแบบทำร้ายพี่อ่ะ
นี่คือผมถามแล้วว่า
มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าถ้าเราใช้ชีวิตปกติเนี่ยเราวิ่งไหม
เฮ้ยฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ปล่อยนะ
ฮัลโหลครับ
เอ้ย
เรียกอะไรครับพี่
ฮัลโหลครับ ไม่มีที่ไปแล้วครับ
เอาช็อกโกแลตหน่อยเอาช็อกโกแลตมาหน่อยช็อกโกแลตมาหน่อยเอาช็อกโกแลตให้ผู้หญิงคนนี้หน่อย
พี่เลขอะไร
เอาช็อกโกแลตไหมครับ
422ครับพี่
แลกกันไหมคะพี่
มันต้องแลกกันเหรอครับ
แลกครับ
422ครับ
แลกแล้วครับ
ไม่ต้องแลกก็ได้นะครับให้ไปเลยก็ได้นะครับ
พี่บัตร
มันต้องแบบแลกกันครับพี่เพื่อให้มันเป็นไอ้น่ะ
พี่
อันเนี้ย
ตัวอะ
อ๋อคุณเลขอะไรคุณเลขอะไรคุณเลขอะไรครับ
หนูเลข627
ฮะ
ตรงนี้มีใครแลกช็อกโกแลตไหมครับ
627เลยเหรอครับที่ไหน
แลกครับ
เลข
มีใครแลกช็อกโกแลตไหม
เลขคนเลขคนที่ไหน627
ครับ
แลกครับ
มาครับมาครับ
คนแถบไหนครับอันนี้แถบไหนครับ
ผมเลข 1289ครับ
ผมขอก่อนนะ
แลกแถวสุพรรณหรือเปล่า
1481ครับ
ฮัลโหลครับพี่ไม่สามารถบิดได้ไหมครับช็อกโกแลตเนี่ย
บิดได้ครับบิดได้
ผมโดนบิดมาตอน
บิดเลยครับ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 บิดเลย
บ่าย
ผม1228พี่
เอาเองบิดไปเลยเพราะ
ได้อีกอันหนึ่งครับ
เราพี่ก็ได้อยู่แล้ว
เลข6 2
เอองั้นผมบิดนะ
เลข627
ได้น้อง
พี่
ตามใจเลย เพราะว่าถ้าเองให้พี่เองก็ได้เหมือนกันเองจะบิดเพื่ออะไร
เอาดูดิเอา
พี่ต้อง
1289
ที่น้อยใจจัดเอาเลขอะไร
1289
ใส่ช่องแล้วเปิดเหรอ
1289
หืม
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใส่ช่องแล้วกดใช้ครับทำเหมือนพวกใช้อาวุธแบบพี่ขอบคุณค่ะพี่
ฮัลโหลครับเฮียเรียกอะไรครับ
1289ครับ
เลขดูที่ไหนครับ
กด delete ครับ ได้ไหม
แล้วมันจะไม่หายแล้วกด
เรียกนะเฮีย
ไม่ใช่
1289ครับเสีย
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้ไหนครับ
1289 1289
พี่เลขอะไรกันอ่ะ
เขินเขินอะไรครับ
อันนั้นนะครับพี่
ของครับ
อันไหนครับ
delete
เลขพี่หนูขอหัวใจหน่อยพี่
สอนกดหน่อยได้ไหมครับ
อย่ามีสาวให้ช็อกโกแลต
ก็หนูบอกแล้วไงกด
หาแรกช็อกโกแลตครับ แต่ขอ
เลขอะไรครับ เลขอะไรครับ
เลข
1481ครับ
ครับ
1481ครับ
1415ครับ1415
540ครับ
เอาผมให้ช็อกโกแลตนะพี่
เฮ้ยขอบคุณครับผมมอบความรัก
หาแรก
พี่สาวเลขอะไรครับ
ขอบคุณครับผม
1481ขอก่อน
พี่สาวเลขอะไร
627ครับพี่ชายหนูให้แล้วนะ
นี่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนั่นน่ะ
ครับว่าไง
หัวแดงๆมันน่ะยืนอยู่
เลขอะไรครับ
เพื่อนผมเองมันเหม่ออยู่เนี่ย
1289
อะไรนะคะ
จูนหน่อย
1289ครับ
แม่งเหม่ออยู่เว้ย
1289
ใครเอาให้หนู
ใครจูวอนเหรอ
540อ่ะ
1289ขอบคุณครับ
ฮัลโหลพี่ใครเอาให้หนูพี่540เมื่อกี้
แล้วต้องทำอะไรต่อ
พี่ชาย
ครับผม
หนูจะได้แลกให้
มันต้องเอาไปแลกครับพี่
เลข1415
หวัดดีหวัดดีครับเฮียแจ็ค
โอ้ยสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
1289ครับพี่เลขอะไรครับพี่
12
มันต้องสะสม
หนึ่ง
ฮัลโหลครับพี่
ให้ได้
หนึ่งสี่
540เมื่อกี้ใคร
14
แถวนี้มีควยไหมวะ
อู้ใจเย็นครับพี่
590
540
590ครับไม่มีครับทำไง
อ๋อผมให้ครับพี่
ไม่มี
ใช่ปะเนี่ย
ไม่มี
เลขอะไรครับ
ไม่มีช็อกโกแลตครับ
พี่เสื้อขาว
นะ
โอเคพี่เลขอะไรครับ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวผมให้พี่แป๊บนึง
แล้วแล้วเลขอะไรครับ
เลข 411ครับพี่
กำลังพี่กำลังให้นะ
หนูเหรอ
เลขอะไรนะพี่
ออนไลน์แป๊บ
ใครผมเหรอ
พี่ถาม
ใช่ใช่
หนูเหรอ
เนี่ย
590
โอ้ยขอบคุณครับ
พี่มีช็อกโกแลตอีกไหม
ไหนเอาไปทำอะไรครับ
พี่ไม่เก็บไว้หรอนี่
ไอดีเลยนะ
ในตู้ไม่ใช่มัน
ให้ฟรีเหรอ
เอมิลี่ไปไหนเอมิลี่
411ครับพี่
289
แปลว่าให้ฟรีนะ
ในโต๊ะมันเอาไว้คาบอ่ะมันจะใช้แบบ
โหลพี่ขอความรักหน่อยพี่
เอาไว้คราฟเหรอครับแล้วเอาไว้ขาดได้ไหมเอาไว้ขาดได้ไหม
แป๊บนึง
ขายได้พี่
มันมีคนรับซื้ออยู่นะพี่
เอาไว้ขาได้ไหมเอาไว้ค้าได้ไหมทำไมต้องคราฟอย่างเดียว
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันเอาไว้
อ๋อ
แลกอ่ะ ใช่
อ๋อโทษทีครับ
ใช่ครับ เนี่ย แต่ว่ามันใช้
โอ้โหใช้ขนาดนี้
ไม่เหมือนกันนะ
ได้เดิน
ใช่
เดินทริป
มันเหมือนเลยว่าตอนเพื่อนกูอะ
เหมือนออกทริปเลยครับ
สาด
ต้องอยู่ทั้งอาทิตย์อ่ะ
เหมือนออกทริปเลยว่ะครับอันเนี้ยเฮ้ยแต่น่ารักนะครับ
อะไรนะครับ
น่ารักดีนะครับเนี่ย
ใช่ครับมันเพิ่งเข้ามาวันนี้น่ารักเยอะเลย
อะไร
แลกไหม
ครับพี่
แลกช็อกโกแลตไหม
พี่ชายไม่เก็บไว้หรอ เอาไว้แลกเนี่ยแฟชั่นน่ารักดีเนี่ย
เรียกอะไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
พอดีว่าผมรักใครไม่เป็น
ชาย จะไปไหน
แปดครับ เรื่อยๆนะพี่
อืม
มันเป็นวันแห่งความรักไงพอดีว่าผมรักใครไม่เป็นนะ
ไม่เหรอ
แรกช็อกโกแลตเลย
พี่ไปไหนอ่ะ
มาอะไรนะครับผม
อันนี้ก็พี่ไปไหนอ่ะ
อ๋อเดินเดินมาดูอะไรแถวนี้ครับไม่มีอะไร
อ๋อครับ พี่จะไปไหนไหม
อืมนอกจากอันนี้แล้วมีอะไรไหมครับ
อืม พี่อยากดูอะไรอ่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูก็ได้
อยากดูอ่ะอยากดูเราอ่ะอยากดูเราอ่ะอยากดูเราอ่ะ
ไปฟาร์มที่นี่หรือยัง พี่เพิ่งมาเนี่ย
ยังเลยครับต้องฟาร์มเลยครับ
ปกติถ้าสมมติว่าเราเช่ารถโลอ่ะ มันฟาร์มเป็นจุดๆก็ได้ อยู่แค่แบบอยู่ที่เดิมอ่ะ
อืม
แล้วก็ไปขายอีโคมันจะได้รอบละแสนถ้าเต็มรถนะรถโล
ไปเนี่ย หาร้าน
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีรถ
พี่แลกช็อกโกแลตไหม
จากรอบเมืองก็ได้
ไม่มีหรอ
ทำรอบ
ครับรอบเมือง
โอเค
ได้เงินเท่าไหร่
ได้แต่
ไม่บิดไม่บิด
หนูไม่เคยทำรอบเมือง
จริงนะ
แล้วทำอะไร
ทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่จุดเดียว
ไหนจุดไหนพาไปดูหน่อย
หนูทำหลายที่ไปดูเหรอ พี่จะไปดูเหรอ
กูกระทืบมันก่อนเลยมะ
เออเออเออ
พี่จะไปดูเหรอ
ใช่ครับจุดไหนครับที่ทำ
หนูทำแถววากิวอะครับเนื้อเอง
โลโลกาเซ็ตน้องกาเซ็ต
ข้างบนเลยครับ อยู่ใกล้ๆเด้งฮิปโปอะแต่ว่าตรงนั้นอ่ะพี่อย่าไป
อ้าวเราได้มาแล้วเหรอครับ
ตรงนั้นเลื้อนเยอะอะ
อันเนี้ย ไม่ได้มาแล้วเหรอครับ
เอ้ามันคนละอันอันกับอันนี้ครับ อันนี้หนูมีนานแล้ว
ปีที่แล้วเหรอครับเนี่ย
หนูไม่แน่ใจหนูซื้อเขามา
อ๋อไหนตรงไหนที่เรียนเยอะครับอยากไปดูครับ
อยู่ตรง
ฮัลโหลฮัลโหลผมขาดความรักว่ะขอช็อกโกแลตหน่อยขอช็อกโกแลตหน่อยครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะไม่มี
คนนี้ขาดความรักครับขาดความอุ่น
อ๋อ คืองานอะไรครับงานวากิวเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
คือตรงไหนครับพาไปดูหน่อยครับ
จะไปเหรอ
ใช่ครับมีรถเร็วไหมครับ
ไม่มีรถเร็วยังไม่มาครับ อยู่รอเขามาเทรดให้น่ะ
รถเริ่มต้นครับ
หนูไม่มีรถเริ่มต้นเหมือนกัน หนูปั่นจักรยานเที่ยวรอบเมืองอะพี่
อืม ไม่มีรถเหมือนกันแล้วในกระดาษ
ใช่พี่จะปั่นจักรยานไหม
ไม่เอาครับรู้แล้วครับนี่รถคันนี้ครับนี่เจอแล้ว
ไหน
มี
มันแลกไปหมดแล้วครับ มีแต่กาแฟเปล่า
เอาครับเอาครับ
157
กาแฟแลกกับช็อกโกแลตไหมพี่
เอาครับ1228ครับ
ไม่ให้หรอ
ครับผมครับ
ผมดื่มไปแล้ว
คิวดื่มด้วย
หาช็อกโกแลตแรก
157ครับพี่157
โหลครับแลกช็อกโกแลตไหมครับเฮีย
1415ครับผม
โอเคครับ
เอาเหรอพี่เรียกอะไรพี่ชาย
แต่ว่าผมยังไม่ถึง
เลข1481ขอหน่อย ไม่มันเอาไปทำ
ได้ไหมคะพี่
มันต้องแลก
ไม่เป็นไรครับผมไว้ใจครับ
ถึงจะได้ไวเบ10 เม็ดไปตีอาวุธอ่ะ
อ่ะพี่อันนี้ไปก่อน
เอาแลกกับผู้หญิงนะ
พี่อันนี้กินก่อนเขาแล้วมันหวานพี่ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
471
ครับใช่
กินตัดเลี่ยนนะ
แล้วนี่ได้ไหมครับได้กับผู้หญิง
ครับ
ผมอยากได้ความรักอะพี่
ไม่มีแล้ว
ได้ไหมครับโอ้พี่สาวครับอยากได้ความรักครับ
ผมโดนขโมยหมดแล้วความรัก
พี่
อยากได้ความรักครับพี่1228ครับ
พี่สาวแลกช็อกโกแลตไหมครับ
แต่ผมยังไม่มีนะพี่เดี๋ยวผมให้รอผมก่อน
ยังไม่มี
พี่เลขอะไรนะ
โอเค
1228ครับ
แต่พี่ไม่มีหรอ
แลกช็อกโกแลตไหม
กำลังได้
เลขอะไรครับ
157ครับพี่เลขอะไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมให้พี่รอก่อนครับครับ
เดี๋ยวยืนรอนี้ก็ได้ครับผมเอาได้แป๊บเดียวแหละมัน10 นาที5 นาที
ไอหัวแดงช็อกโกแลตพี่ล่ะ
อ้าว
ไม่ครับ
บิดหลายคนเลยเหรอครับ
ผมไม่ให้บิดนะพี่
ให้แต่เบอร์เกอร์มาเนี่ยเอา
ผมแจ้งนะ
เบอร์เกอร์ตัดเลี่ยนไงครับเบอร์เกอร์ตัดเลี่ยนไง
เอาแจ้งนะ
พี่ก็เอาโหแจ้งนะครับ
บิดนะบิดนะ
พี่ยังไม่ให้ผมเลยนะครับ
ผมให้ไปแล้วครับผมให้ไปแล้วครับ
ไม่มีนะครับงง
บิดสองคนด้วยนะครับบิดสองคนด้วยนะครับอ้าว
อ๋อกำลังคูลดาวครับขอโทษครับ
อ๋อครับ
พี่ครับแลกช็อกโกแลตนะครับ
รอ
หนูแลกด้วยได้ไหม
ผมบิดมาเป็น10 คนไม่เห็นโดนแบนเลย
ก็เราเนี่ยเรา
เอาแจ้งเอาแจ้ง
หยอกหยอกเฮียหยอก
ไหน
เนี่ยคนนี้เขารอ
ผมให้แฮมเบอร์เกอร์เฮียไปแล้วอะตัดเลี่ยนครับ
เฮ้ยนายให้สาวหน่อยดิโหนายเสีย
ฮัลโหลครับ อันนี้เขาจะสงกรานต์แล้วนะครับ ยังแต่งตัวธีมคริสต์มาสอยู่เหรอ
ผมลืมเปลี่ยนเสื้อครับผมไม่ได้อาบน้ำอ่ะผมลืมผมหนาวอ่ะผมไปอาบน้
มีใครแลกช็อกโกแลตไหมคะ
โอ้โห
แลกครับ
แรกเลยครับ
ไอเดีย
แต่ผมไม่มีอ่ะแต่ผมไม่มีอ่ะได้ไหมอ่ะ
หนูแลกด้วยได้ไหมคะ
ไม่เอาครับผมไม่เอาก็ได้พี่แต่ผมโดนแบน
พี่ส
ไอเดียอะไรคะ
หนูเล
นี่ครับแลกกับผู้หญิง
ข 627ครับ
ไอเดียอะไรนะคะ
เลขอะไร
ตำรวจพี่ชายพี่ถ้าบิดช็อกโกแลตมันโดนแบนเหรอครับ
หนูเลข 627
เลข
จริงเหรอพี่
480ค่ะ
พี่เป็นหลอกแล้วเขาเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
หลอกเหรอครับหลอกเหรอ
ไม่ได้หลอกครับ
ไม่โดนใช่ไหมพี่
627ค่ะ
ลองดูครับลองดูลองดูลองดูลองบิดดูลองบิดดู
ให้ไปแล้วอ่ะ
ผมบิดมาหลายคนแล้วผมไม่โดนเลยนะ
อ่ะ เลขอะไรนะคะ
ลองดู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 
หยอกหยอกยังไม่ได้บิดเลย ผมให้
โหลเพื่อนมึงจะไปไหนเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เชื่อจริงเหรอพี่
โหลเพื่อนมึงจะไปยังเนี่ย
กูยังแดกไม่เสร็จเลยมึงรีบ
ไอ้วิลลี่ยังไงเนี่ยเฮ้ย
มึงแดกนานวะ
ยังไงครับ
ยังไงเนี่ยเฮ้ยเขา
ยังไงเนี่ยครับตีเนี่ยมันขัด feel เนี่ยยังไงเนี่ยครับเนี่ย
เอ้ยปิดเนี่ยเฮ้ยปิดอะไรเนี่ย
BF อ่ะ
บอกจะเปิดเนี่ยเอาเฮ้ย
ใช่
อะไรครับทะเลาะอะไรกันครับเนี่ย
ความเดือดกำลังมาโห
ต่อหน้าผมอย่ามีเรื่องกันได้ปะ
อ๋อพี่
อันนี้เป็นอะไรครับ
อย่ามาทูดเหรอ
อันนี้
แล้วมึงทำไมอ่ะไอ้สัส
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 
เอ้ยอะไร
ครับ
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
ผมเพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อน
หัวรุนแรงจัดเลย
เพื่อนผมเพื่อนผม
โอ้ยเอาโดนลูกโม่นะครับ
อย่าครับอย่าครับใจเย็นครับ
อย่านะผมไม่มีอาวุธเฉยๆนะเดี๋ยว
มีครับพี่มัน
ผมมี
ครับ
ไหนอ่ะไม่เห็นจะมีเลย
มีนะครับมีนะ
ปล่อยไปนะ
ไหนอ่ะไม่มีอ่ะ
สีทองครับ
อย่า
ไหนไม่มีอ่ะเอาคนตัวดูดิมันไม่มีเนี่ย
ครับเฮีย
มันค้นได้เหรอพี่ผมไม่รู้อ่ะค้นได้เหรอ
ไอ้จังนี่แฟนพี่อ่ะ
ทำไมไม่ได้วะ
เพิ่งเจอกัน
มันค้นไงอะพี่
อ๋อ
มันต้องเป็นอาวุธตีหรือเปล่าพี่ที่มันอาวุธมา
เอ้ยวิลลี่พาเลย
ปล้นไงปล้นไง
เอ้ยได้ครับ
ล็อก
น้องๆพี่ขอยืมรถคันดิเดี๋ยวพี่หาเอาแถวนี้แหละคันไหนขึ้นอ๋อเหรอครับยืมรถหน่อยนะครับยืมรถหน่อยนะครับผม
รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวพารถก่อน
แล้วผมเฮียคันนี้
ครับขอบคุณครับ
จะคันไหนกันแน่นี่ฮะสักคันเถอะสักคันเถอะโอ้เอาหมดเลย
นะขอบคุณนะ
เอาเปิดรถ
คุณจะไปดูที่
ไปพารถไปพารถ
ฟาร์มใช่ไหม
ใช่ใช่ไปครับ
โอ้โห
ไปดิเฮีย
ไปพารถไปพารถ
รถผมรถผมพี่
วิลลี่พาไปพารถหน่อยโอ้
คุณจะไปไหนนะ
ไปพารถครับไปพารถ
เอารถใช่ไหม
สอนอครับสอนอสอนอใช่ครับ
โอเคคุณมีตังค์ใช่ไหม
มีนิดหน่อยครับติดตัวอยู่ 99 บาท
โอเคโอ้โหมันพาวรถพอไหมเนี่ย
ไม่พอครับ
เดี๋ยวเราดูก่อนนะแป๊บนึงคุณแย่แล้ว
ครับผม
เรามี112 บาทอะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
อุ้ยอันนั้นเฮียเขาเล่นของใหญ่เฮียไปดีกว่า
เราไม่มีแล้วคุณแต่ว่ามันมีธนาคารนะ